เปิดอายุม้าอรนภารุ่นใหญ่เบอร์ต้นวงการ หลังโดนโยงรุ่นใหญ่ตบดารารุ่นน้อง เรียกได้ว่าร้อนระอุในโลกโซเชียลเมื่อทนายดังได้โพสต์แฉ ดารานักแสดงรุ่นใหญ่รายหนึ่ง ตบหน้านักแสดงรุ่นใหม่กลางห้างของประเทศเกาหลีใต้ หลังปฏิเสธไม่ไปกินปูด้วย หลังจากนั้นทางด้านม้าอรนภาพิธีกรชื่อดัง ได้ชี้แจงผ่านทางรายการทบโต๊ะข่าวว่าที่ทนายดังเขียนใหญ่เกินไป อย่าใช้คำว่าตบดิฉันจะไม่มีอะไรพูด และไม่ใช่นักแสดงรุ่นใหญ่ไม่ใช่คนดัง ไม่มีชื่อเสียงอะไร ทั้งหมดไม่ได้ใหญ่โตตามที่วิพากษ์วิจารณ์ เรื่องดังกล่าวได้มีการปรับความเข้าใจกันจนจบแล้ว ไม่ได้มีอะไร คุยกันธรรมดา โดยวันที่ 29 พฤศจิกายน จะกลับมาชี้แจงโดยวันนี้เราจะพาทุกท่านมาเปิดอายุจริงม้าอรนภา รุ่นใหญ่เบอร์ต้นวงการ หลังโดนโยงว่าเป็นดารารุ่นใหญ่ตบดารารุ่นน้อง โดยเธอนั้นปัจจุบันอายุ 67 ปี และหลายคนคงทราบดีว่าเธอเป็นหนึ่งใน3กรรมการรายการเดอะสตาร์ค้นฟ้าคว้าดาว เข้าสู่วงการจากการเป็นนายแบบแฟชั่นในนิตยสารละละนา เมื่อประมาณปี 2525 รับงานเดินแบบ ถ่ายภาพให้กับนิตยสารหนุ่มสาว ก่อนจะมาทำธุรกิจครอบครัว โดยการขายห่อหมกจนถึงปัจจุบัน